กว่า 22 ปีที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา มุ่งมั่นในอันที่จะเผยแพร่องค์ความรู้ด้านนิติบัญญัติ รวมทั้งข้อมูลข่าวสารในวงงานวุฒิสภาไปสู่ประชาชนชาวไทยอย่างทั่วถึง โดยผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ในรูปแบบวารสาร ได้แก่วารสารสารวุฒิสภา และวารสารจุลนิติ ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีประกอบกับวิสัยทัศน์ของประธานวุฒิสภา ที่ต้องการให้วุฒิสภาเป็นสภาแห่งองค์ความรู้ ในปี 2552 วุฒิสภาจึงได้เปิดให้บริการระบบห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์วุฒิสภา และเป็นจุดเริ่มต้นในการดำเนินการจัดทำสื่อสิ่งพิมพ์ อันเป็นลิขสิทธิ์ของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ในรูปแบบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือ e-Book เพื่อให้สอดรับกับระบบดังกล่าว และยังพัฒนาต่อยอดให้สอดคล้องกับเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มช่องทางการเผยแพร่อย่างไม่หยุดนิ่ง จนกระทั่งวันนี้ประชากรทั่วโลกสามารถอ่านวารสารสารวุฒิสภาและจุลนิติทุกฉบับได้อย่างไร้ขีดจำกัด ทั้งด้านเวลาและสถานที่ผ่านโมบายแอปพลิเคชัน Senate Channel ของวุฒิสภา รวมทั้งเว็บไซต์และโมบายแอปพลิเคชันของภาคีเครือข่าย สร้างเสริมปัญญาด้วยหนังสืออิเล็กทรอนิกส์วุฒิสภาไทย ซึ่งเป็นผู้ประกอบการภาคธุรกิจจำนวน 10 ราย ที่เห็นถึงความสำคัญต่อการเผยแพร่องค์ความรู้ และได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2557 เพื่อให้บริการเผยแพร่แก่ลูกค้าสมาชิกของผู้ประกอบการนั้นๆ รวมทั้งบุคคลทั่วไป สามารถอ่าน e-Book ของวุฒิสภา โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ด้วยความร่วมมือเป็นอย่างดีจากภาคธุรกิจทั้ง 10 ราย ส่งผลให้สื่อสิ่งพิมพ์ของวุฒิสภาเป็นที่รู้จักไปในวงกว้าง และได้รับความสนใจจากทุกภาคส่วนทางภาครัฐและเอกชนเป็นอย่างดี เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางไปสู่ประชาชนในระดับต่างๆ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจึงมีแนวคิดที่จะขยายความร่วมมือภาคีเครือข่ายไปสู่ภาครัฐ โดยล่าสุดได้รับการตอบรับจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ยินดีที่ให้ความร่วมมือเพื่อยกระดับการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 7,853 แห่ง ผ่านระบบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่มีใช้งานอยู่ปัจจุบัน ซึ่งเป็นระบบที่มีความสมบูรณ์ และมีการเข้าถึงจากบุคลากรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศอย่างสม่ำเสมอ ความร่วมมือที่เกิดขึ้นกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการช่วยต่อขยายช่องทางการเผยแพร่ของวุฒิสภาแล้ว ยังเป็นการขยายโอกาสการรับรู้สาระประโยชน์นานาประการจากวุฒิสภา ผ่านไปยังภาคีเครือข่าย ที่ทำหน้าที่ถักทอโยงใยเชื่อมประสาน เกิดเป็นอีกหลายช่องทาง ภายใต้ปณิธานที่เป็นหนึ่ง ในอันที่จะมุ่งมั่นเป็นส่วนในการสร้างเสริมปัญญา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้วยหนังสืออิเล็กทรอนิกส์วุฒิสภาไทย